อ่าการปลูกหมอนเลี้ยงไหมนะครับ ไหมจะมีทั้งหมด 5 วัยนะครับ วัยที่ 1 วัยที่ 2 วัยที่ 3 วัยที่ 4 ใช่ครับจนถึงวัยที่ 5 จากนั้นก็อ่านอนไหมก็จะพ่นใยรอบตัวเองนะครับ
จนค่อยๆโตจนใช้ได้อย่างเงี้ยเหรอครับผมอ๋อ
จนเป็นรังไหมนะครับ เดี๋ยวเชิญมาชมฝั่งนี้นะ
ครับผม อ่าโอ้นี่ครับผม นี่พารังไหมมาเลยนะครับนี่ขนรังไหมมาเลยนะโอ้โห
ครับสำหรับอ่าไหมไหมที่นำมาโชว์ในวันนี้นะครับ จะเป็นไหมอ่าพันธุ์พญารามเป็นพันธุ์ไทยพื้นเมืองดั้งเดิมของจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ครับ ครับ
ครับสำหรับตัวไหมก็จะมีทั้งหมด 5 วัยนะครับ วัยที่ 1 วัยที่2จนถึงวัยที่ 5 จากนั้นน้องก็จะทำรังพ่นใยรอบตัวเองนะครับ
นี่นี่คือรังไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับนี่คือรังไหมครับ
อ๋อ ครับทุกคน
อาพอน้องพ่นใยรอบตัวเองเสร็จน้องก็จะเป็นดักแด้นะครับ
ครับผม
จากนั้นเราก็จะพักน้องไว้ประมาณ 3 วัน จากนั้นเราก็จะนำน้องมาสาวไหมนะครับ
อืม
อ่าไหมพันธุ์ไทยดั้งเดิมพันธุ์ไทยพื้นบ้านนะครับหนึ่งลังความยาวของเส้นไหมอยู่ที่ประมาณ 200ถึง300 เมตรต่อหนึ่งลัง
ว้าวยาวมาก
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อ
ต่างจากพันธุ์ไทยลูกผสมนะครับ พันธุ์ไทยลูกผสมหนึ่งลังจะยาวที่ประมาณ 500ถึง700 เมตรต่อหนึ่งลัง
ยิ่งยาวขึ้นไปอีก
ยิ่งยาวไปอีกครับแต่อ่าพันธุ์ไทยพื้นบ้านดั้งเดิมเนี่ย
อ๋อครับผม
เส้นใยจะเงาแล้วก็เหนียวนะครับผม
ครับ นี่เลยแบบนี้นะครับอ่ะเมื่อได้กรรมวิธีนี้แล้วยังไงต่อครับพี่ครับ
ครับ ครับ จากนั้นเราก็นำมาอาฟอกย้อมด้วยสีธรรมชาตินะครับ
ครับผม
วัตถุดิบธรรมชาตินะครับอ่ายกตัวอย่างนะครับอ่าสิ่งที่นำมานี่ก็คือจะเป็นอ่าเปลือกไม้นะครับ เปลือกไม้แต่ละชนิดก็จะให้สีต่างกันนะครับอ่าเปลือกตัวนี้นะครับจะเป็นเปลือกมะพูดนะครับ
ครับ
หรือประโหดภาษาเขมรนะครับ เปลือกประโหดตัวนี้จะให้โทนสีเหลืองดอกบวบนะครับ เหมือนเส้นใยตัวอย่างตัวนู้นนะครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นเส้นใยนะครับ
ด้านนี้เลย
ย้อมจากอ่าเปลือกมะพูดจะให้สีเหลืองดอกบวบนะครับแล้วก็แก่นเขหรือแก่นแกแลนะครับ
ครับ
ตัวนี้จะให้โทนสีเหลืองทอง
ครับ อืม
นะครับ อันนี้ฝั่งนู้นสีเหลืองทองนะครับแล้วก็
ครับผมก็สวยงาม
อ่าจะมีครั่งนะครับ ครั่งจะให้โทนสีแดง
ครั่งมันคืออะไรครับพี่
เป็นแมลงที่จะอ่า
อ๋อมันคือแมลงเหรออ๋อ
ใช่เป็นแมลงตัวเล็กก็จะทำรัง อันนี้เป็นรังของมันนะครับ
ครับผม
เราก็จะนำรังของมันมาสกัดย้อมเป็นสีธรรมชาติจะให้โทนสีแดง สีชมพู สีม่วงนะครับ
ครับ
แล้วก็ครามสีสุดท้ายนะครับ ครามเป็นพืชชนิดเดียวนะครับ ที่ย้อมเย็นนะครับอ่าจากที่นี้จะย้อมร้อนทั้งหมดเลยจะมีครามแค่ชนิดเดียวใช่ครับ
พิเศษเลย โอ้วันนี้ขอบคุณมากนะครับผมก็นำมาบอกเล่าเราใครสนใจเพิ่มเติมเนี่ยก็มาแวะเวียนได้นะครับที่จุดนี้โซนนี้กรมหม่อนไหมนั่นเองมาศึกษามาดูวิธีได้ตั้งแต่ต้นทาง
ครับ ครับ
จนถึงปลายทางที่ออกมาเป็นผ้าไหมสวยๆเลย ขอบคุณครับผม
ครับ
มาเที่ยวกันต่อครับทุกท่านครับผมจากจุดแรกนะ นี่เราจะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ผ้าไหมสวยๆนะครับเยอะแยะมากมายใครสนใจมาช้อปปิ้งก็ได้เหมือนกันนะครับ มาช็อปมาเชียร์กันได้ที่นี่เลยนะครับ ผมมีถือได้ว่าผ้าสวยๆเยอะมาก มาช่วยกันสนับสนุนนะครับผ้าไหมก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยของเรานั่นเองนะครับ มาอีกจุดหนึ่งที่โอ้สวยงามอลังการมากเลย สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับอาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับ ผมกิติกรนวุดมพันธ์
อ่ะกลับมาแล้วเรียนเชิญครับ
ครับ ผมกิติกรนบุดมพันธ์นะครับ คณบดีคณะศิลปกรรมศาสตร์นะครับ มศว ครับ
โอ้โห ทั้งคณบดีหล่อขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ครับ
อาจารย์เอาอะไรมาฝากเราบ้างครับในงานนี้
ก็เอ่อในส่วนที่ผมนำมานะครับ ก็จะเป็นกลุ่มผ้าโบราณนะครับ ก็คิดว่าจริง ๆ แล้วว่าในในงานเนี้ยเอ่อมีทั้งส่วนที่เป็นต้นน้ำก็คือหมายความว่าภูมิปัญญาดั้งเดิม
ครับ
แล้วก็ไปส่วนเอ่อไปสู่ส่วนที่เป็นการพัฒนาต่อยอด
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยู่ในโซนที่เป็นโซนดั้งเดิมนะครับ เพราะว่าคิดว่าเอ่อภูมิปัญญาดั้งเดิมของเอ่อชาวบ้านนะครับ แต่ละถิ่นเนี่ยมีความสำคัญมากครับที่จะเป็นตัวหนึ่งในการขับเคลื่อนในการต่อยอดต่อไป
ยกตัวอย่างได้ไหมครับ ผ้าโบราณผ้าดั้งเดิมเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหนครับ
เออวันนี้ที่จัดมานะครับ ถ้าเข้ามาดูอยู่ใน The Mall เนี่ยก็จะเห็นนะครับ ก็เราเราจะนำเกือบทุกเทคนิคเกือบทุกภาคของประเทศไทยนะครับว่ามีภูมิปัญญายังไงบ้าง
อืม มาศึกษาที่นี่ได้เลย
ใช่ครับอย่างเช่น
อาจารย์ก็จะอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงเลย
เอ่ออยู่
เอาไม่
อยู่นะครับ
แซวเล่นอาจารย์
ก็สามารถคุยได้นะครับ
เอาคุยได้เลยครับผม
สนใจนะครับ ก็อย่างชุดแรกเนี่ยครับ ก็จะเป็นเทคนิคจกหรือขีด
ผมหยิบได้ไหมอาจารย์
ได้ครับได้ครับ
นะนี่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
อ่า แต่ห้ามหยิบกลับบ้านนะครับ
อาจารย์รู้ใจอ่ะกำลังจะขโมยกลับเลย
อ่านะครับ จริงๆแล้วทั้งหมดที่เราร้อยด้วยกันมันจะเป็นธีมเอ่อลวดลายที่เป็นดอกไม้นะครับ อันอย่างอันเนี้ยก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าเอ่อในภาคภาคเหนือนะครับ ก็ที่อำเภอจอมทองนะครับ ก็จะเป็นเป็นสิ้นของชาวล้านนาครับ ก็โดยปกติแล้วเนี่ยจริง ๆ โบราณกว่าจะได้ผืนนี้มาเนี่ยชาวบ้านจะต้องเก็บในเรื่องของเอ่อวัสดุนะครับกว่าจะย้อมสีอย่างปัจจุบันเนี่ยเรามีการย้อมสีสำเร็จรูป และเรามีภูมิปัญญาความรู้แล้วเนี่ยนะครับ แต่ว่าในโบราณเนี่ยก็เขาจะต้องใช้เวลาฮะแล้วก็จะเห็นว่าในผืนเนี้ยอาจจะไม่ได้เป็นไหมทั้งผืนนะครับ แต่ว่าภูมิปัญญาที่สำคัญของชาวบ้านเนี่ยเขารู้จักการเอ่อข่มหรือว่าทำให้มันเด่นนะครับ อย่างเช่นเขาก็จะรองพื้นด้วยผ้าฝ้ายนะครับ แต่ว่าเวลาจกเนี่ยก็จะใช้ไหมจกเพราะว่าคุณสมบัติของเส้นไหมเนี่ยก็จะมีความแวววาว
แสดงว่าเขารู้วิธีเทคนิคทำให้ contrast ให้มีจุดเด่นขึ้นมานั่นเองโอ้โห
ใช่ ใช่ครับก็มีการผัดแล้วก็มีการยุบลงไป ซึ่งเทคนิคจกเนี่ยครับก็เป็นหรือขีดเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งผืนผ้าทำให้มีมีส่วนนูนขึ้นมาทำให้ผ้าเนี่ยมีลูกเล่นในการทอมายิ่งขึ้นนะฮะ
สวยงามมาก ใครสนใจก็มาได้เลยนะครับ มาคุยกับอาจารย์ได้เลย วันนี้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ครับ
ครับ
ครับผมท่านคณบดีนะครับ คณะศิลปกรรมศาสตร์ของมศวมาอยู่ที่นี่เลยนะครับผม ไปกันต่อครับผมยังมีผ้าสวยๆให้ดูกันเยอะมาก แล้วก็มาศึกษากันได้นะครับ มากันทั้งครอบครัวได้เลย ในช่วงวันแม่อย่างนี้นะครับ มาทั้งคุณแม่คุณลูกนะครับหรือคุณพ่อมากันก็ได้นะครับ จุดนี้น่าสนใจ Textile Story นั่นเองนะครับ ผมสวัสดีครับอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับ
อยากให้อาจารย์ทั้งสองท่านแนะนำตนเองนิดนึงครับผม
สวัสดีครับผมอาจารย์ธเนศพุ่มสวัยครับ
ราชครับ สวัสดีครับผมศิวกรเกษรราชครับ
ครับผมนี่ภูษาผ้าลายอย่างใช่ไหมครับผมจุดนี้ผ้าสวยมากแล้วก็มีรูปของน้องเบลล่าพี่เกรซด้วยมันอะไรยังไงครับอาจารย์
ใช่ครับ
ก็อันนี้ก็เป็นผลงานที่ผมออกแบบผ้าไว้นะครับ แล้วก็เอ่อส่วนชุดเนี่ยก็จะเป็นผลงานของแม่สาลีนะครับ ก็คุณกิจาลาโพเป็นคนออกแบบครับผม
ครับ
ส่วนผ้าที่เห็นเนี่ยนะครับ เรียกว่าผ้าเขียนลายทองครับเกิดจากการนำผ้าลายอย่างครับ
อืม
มาเขียนลายด้วยยางมะเดื่อครับ แล้วก็ใช้ทองคำแท้ครับปิดลงไปก็จะเห็นอุปกรณ์อยู่ทางด้านนี้นะครับเรากว่าจะได้ยางมะเดื่อนี่คือยากมากๆ เราต้องใช้มีดสับต้นไม้นะครับ แล้วก็รอให้น้ำยางเขาไหลออกมา แล้วก็ผสมกับน้ำผึ้งแล้วก็ใช้ทองกับปิดลงไปครับก็จะได้ผลงานที่มีความแวววาวอย่างเงี้ยครับผม
สุดยอดเลยนะ
ครับ
ใช่ครับ ซึ่งซึ่งผ้าเขียนลายทองเนะครับก็ถือว่าเป็นผ้าอ่าจริง
ครับ
ๆ อยู่ในสมัยอยุธยานะครับ
ใช่ครับ
เป็นผ้าที่มีพระยศผ้าสูงที่สุดในสมัยนั้น
โอ้
นะครับจริงๆเอ่อ
แปลว่าอะไรอาจารย์ผ้าที่มีประโยชน์สูงที่สุด
คือในธรรมเนียบผ้าเนี่ยนะครับ ในสมัยโบราณเนี่ยก็จะมีประกอบด้วยสมปักปูมครับ แล้วก็สูงขึ้นมาก็จะเป็นสมปักยก แล้วก็สูงขึ้นมาอีกก็จะเป็นสมปักลายคือผ้าลายอย่าง
ครับ
แล้วก็สูงที่สุดก็คือผ้าเขียนลายทองพระภูษาเขียนทองครับ
ที่ผมเห็นอยู่นี่ตรงนี้
ใช่ครับ อันนี้คือจะสูงที่สุดไม่มีอะไรสูงกว่านี้แล้วครับ
ครับผมสวยงามมากเลยนะ
ครับผม อันนี้ก็เกิดจากการที่ผมทำเอ่อศิลปะนิพนธ์จบเมื่อเอ่อ12 ปีที่แล้วครับ
ครับผมอืม
ครับผมแล้วก็ ก็ต่อมาก็เลยได้ได้ทำมาตลอดเลยครับคือได้ใช้ในกับละครอ่าภาคเขียนลายทองได้ใช้กับละครพรหมลิขิตครับของพี่เกตนุ่ง แล้วก็มีของใครกันแล้วนะ
เอ่อของที่เป็นพระเพทราชาด้วยนะครับ
ใช่
ซึ่งซึ่งเอ่อถามว่าทำไม